สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะ พี่เดือนเนี่ยก็มีเศษผักเศษเหลือๆจากการทำกับข้าวจากการทำครัวเนาะเยอะแยะเลยวันนี้นะคะ จะทิ้งไปเนี่ยก็เสียดายนะคะสำหรับคนที่ชอบปลูกต้นไม้อย่างเราๆเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้พี่เดือนก็เลยจะมาบอกเคล็ดลับดีๆในการหมักดินที่ใช้จากวัสดุในการเหลือใช้จากในครัวนะคะ เราตามไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะอันนี้นะคะท่านผู้ชมก็มี จุกหัวหอมเนาะอันนี้จุกหัวหอมพี่เดือนก็เอามาสับให้เป็นท่อนๆแบบนี้นะ แล้วก็มีอันนี้ผักบุ้งนะคะ บ้านพี่เดือนทำอาหารเมนูผักบุ้งนานะแบบนี้นะ มา เสร็จแล้วก็เหลือแก่ๆอย่างเงี้ยก็คือเราไม่กินเราไม่ใช้ละจะทิ้งไปก็เสียดายเนาะ เราก็เอามาทำเป็นปุ๋ยหมักนะแล้วก็เปลือกหน่อไม้เนี่ยค่ะ เปลือกหน่อไม้นะเวลาเขาย่อยสลายแล้วเขาจะมีกากใยเยอะนะเยอะพอสมควรเลยนะเพื่อที่ว่า เวลาเขาย่อยสลายมีกากใยเยอะเนี่ยมันจะทำให้ดินร่วนซุยนะ แล้วรากต้นไม้เนี่ยก็จะ ชอนชัยได้ดีอะจ้ะ นะคะก่อนอื่นเมื่อเสร็จแล้วเรามีแบบนี้แล้วเนาะ เราก็ เอาของทั้งหมดนี้เทใส่กระมัง พี่เดือนจะมีกระมังอยู่ใบนึงนะที่แบบเอาไว้หมักดิน ทิ้งไว้เลยอะตั้งทิ้งเลยนะ พี่เดือนก็มีกระมังแบบนี้นะ กระมังแบบนี้พี่เดือนเอา เศษพัสดุพวกเศษอาหารที่เหลือใช้พวกเศษพืชผักที่เหลือใช้แบบนี้นะใส่ลงไปเลยนะ ใส่ลงไปแบบนี้นะคะเกลี่ยๆทั่วๆเสร็จแล้วพี่เดือนก็จะมีดินอันนี้ก็ไม่ใช่ดินใหม่นะเป็นดินที่ พี่เดือน ปลูกต้นไม้แล้วแบบ ดินมันแข็งใช่ไหมดินมันแข็งแล้วนั่นแล้วเนี่ยพี่เดือนก็ไปเอาออกมานะต้องเปลี่ยนดินต้นไม้น่ะ นี่นะคะมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ พี่เดือนก็เอาดินใส่ลงไปเลยนะ ใส่ลงไปเกลี่ยไปให้ทั่วๆเลยนะคะ เกลี่ยให้ปิดผักพวกนี้ของเราให้ทั่วเลยนะ ใส่ลงไป เกลี่ยให้ทั่วๆเลยนะคะแบบนี้ เสร็จแล้วพี่เดือนก็ใช้ขี้วัวโรยนะคะ หรือถ้าใครไม่มีก็ ไม่ใช้ก็ได้นะก็ใช้แค่นี้ ปิดลงไป แล้วพี่เดือนก็จะใช้ กาบมะพร้าวนี่ กาบมะพร้าวสับที่พี่เดือนแช่น้ำไว้นะ โรย โรยลงไปอีกชั้นหนึ่ง พอมาเที่ยวนี้ชั้นนี้นะคะ พี่เดือนก็จะใช้ นี่เลย อ๋อจะลืมบอกไป ตูดกระมังใบนี้ของพี่เดือนรั่วนะ ก็คือมันรั่วแล้วพี่เดือนไม่ใช้แล้วอ่ะ ก็เลยเอามาทำเป็นที่ใส่ปุ๋ยหมักแบบนี้นะ ใส่ ดินหมักปุ๋ยหมักไว้แบบนี้นะนี่ เสร็จแล้วพี่เดือนก็เกลี่ยดินให้ทั่วๆนะ อันนี้เป็นดินเก่านะคะ มันจะดินเก่ามันจะแน่นหน่อยนะ มันจะแน่นอ่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำยังไงก็ได้ เพื่อที่ว่าให้ดินเนี่ยมันร่วนซุยมากขึ้นนะคะ แค่นี้เอง แล้วพี่เดือนก็ใช้ขี้วัว ที่เหลือๆเนาะ จริงๆใครจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ แต่พี่เดือนมีอยู่พี่เดือนก็ใส่เนาะเสียดาย เป็นการเพิ่มธาตุในดินไป แค่นี้เองนี่ค่ะ เสร็จแล้วเห็นไหมคะ ก็คือดินมันแฉะๆหน่อยนะ แล้วก็ขุยมะพร้าวเราก็แช่น้ำไว้ เพราะฉะนั้นพี่เดือนก็จะไม่รดน้ำเนาะไม่เอาน้ำรด แต่ถ้าลองว่าดินมันแห้งๆเลยนะ แห้งๆตุยซุยเลยเนี่ย ก็เอาน้ำลดลงไปหน่อยนะคะ ก็จะเป็นน้ำเปล่าๆเลย หรือว่าน้ำผสมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ได้ลดลงไปหน่อย นะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ จนกว่าผักข้างล่างของเราจะเปื่อยยุ่ยนะเน่าเปื่อยยุ่ย ก็อาทิตย์สองอาทิตย์เงี้ยก็มาคุ้ยดูสักทีหนึ่งก็ได้ แล้วก็พอ มันเป็นแล้วคือแบบผักข้างล่างเปื่อยยุ่ยเละหมดแล้วเนี่ยนะคะ มันจะแฉะๆนะ พี่เดือนบอกเลยว่ามันจะแฉะๆนะคะ พี่เดือนไม่มีตัวอย่างให้ดูเพราะว่าอันที่พี่เดือนเคยทำไว้คราวก่อนแล้วน่ะ คือพี่เดือนใช้ไปหมดแล้วเนาะอันนี้พี่เดือนเริ่มทำใหม่ นะพอมันจะแฉะๆเราก็เอาออกไปตากแดดให้มันแห้งๆหน่อยก็ได้ แล้วค่อยเอามาปลูก หรือว่าถ้าใครจะใช้ปลูกแบบนั้นเลยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่ามันจะแฉะๆหน่อย เพราะว่าเดี๋ยวเราก็ต้องรดน้ำอยู่ดี เวลาเราปลูกต้นไม้นะคะ ใครจะใช้แบบนั้นเลยก็ได้เหมือนกันนะคะ เห็นไหมคะ แค่นี้ก็เป็นการเพิ่ม เพิ่มจุลินทรีย์ในดินเพิ่ม แร่ธาตุสารอาหารต่างๆในดิน ให้เราได้มีดินเนี่ยปลูกต้นไม้ต่อไปแล้วเห็นไหมคะชีวิตในเมือง ดินเนี่ยการที่จะมีดินปลูกต้นไม้เนี่ยเราก็ต้องใช้หมุนเวียนไปอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าเราก็จะเพิ่มแร่ธาตุและสารอาหารในดินเข้าไปเพื่อให้ต้นไม้เราเจริญงอกงามเท่านั้นเอง ถ้าใครคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ลองเอาไปทำกันดูนะคะ เราจะได้มีดินเนี่ยหมุนเวียนปลูกต้นไม้ดินที่มีประโยชน์ที่มีแร่ธาตุต่างๆ ปลูกหมุนเวียนปลูกต้นไม้กันได้ตลอดนะคะ ถ้าไงพี่เดือนฝากคลิปนี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ